หลังเว้ยมึงมึงด่าแม่งต่อหน้าเลยมึงเก็บปั๊มด่าอะไรด่าแม่งต่อหน้าเลย
อยากให้พวกกูมีบ้านนะ
เยอะเลยนะเซิร์ฟ
มีบ้าน
ผมด่าทั้งต่อหน้ารับหลังเลยเพราะว่ามันเอาผมเหมือนกันกูเฮี้ยเอาผมบ้าแค่นั้นแหละ
เมืองไปทางสารจีนสองพันนะ
แค้นเหรอพี่เซิร์ฟเป็นแค้นพี่เหรอ
พี่ตีฟังผมนะเว้ยทางไฟแม่งเรียกแต่ชื่อผมอะไอ้เหี้ย
ตอนเอ๋อนะโดนมาเชียร์แดงนะไอ้เซิร์ฟไอ้สัส
ไอ้รับไฟเรียกแต่ชื่อกูไอ้สัส
มันบอกว่ามันขอมันขอรักเบลล่าด้วยได้ไหม
อะไรนะอะไรนะเต๋อะไรนะ
มันบอกว่าขอรักไอ้ไอ้โอชาบอกขอรักเบลล่าด้วยคนได้ไหมอ่ะ
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยผมจะฆ่าด้วยตอนนี้เอาเลย
มึงว่าเราบ่อยเซิร์ฟ
มันไม่รู้ของเว้ยเหี้ยพวกเหี้ยไม่รู้ของเว้ย
ด่ามึงว่ารักเมียด่ารักเมีย
กูรักลุงครับตอนนี้กูรักลุงนะไอ้เหี้ยอยู่ในธนาคารกูรักลุงนะไอ้สัส
ไอ้เซิร์ฟไม่ได้มึงเสียเลยพี่ไฟอ่ะไม่ได้มึงเสียเลยอ่ะพี่
กูไปเอากูทุกทางอ่ะกูบอกเลยเอากูทุกทางอ่ะทุกทางที่เอาได้อ่ะ
เขาบอกว่าเวลาเวลาคนที่เขาด่าเราก็เขารักเรานะพี่เซิร์ฟ
มันบอกไอ้ที่ข้ารับใช้เซิร์ฟ
ขอขอไม่ได้เออเหรอ
ด่า
เขาบอกที่ข้ารับใช้เซิร์ฟ
ตำรวจพี่เป็นที่เดดี้วาตำรวจ
ตำรวจ รับใช้เมียเซิร์ฟทีนึง
เปิดจริงเปิดไอ้ตอนรถดันไอ้บ้าถ้าผมลงรถลงรถต้องบอกก่อนโดนลุงด่าลงรถต้องต้องบอกโดนลุงด่า
ที่อุ้มเปตำรวจอ่ะใครอ่ะ
ทำได้เงียบเลยเยี่ยจุก
พี่ชนทำไมเนี่ย
เตะตำรวจไปปล่อยเหรอไอ้เจไอ้จุกเอาตำรวจไปปล่อยไหมเนี่ย
ที่จุกเงียบ
แต่กูอยู่หน้าบ้านไอ้ควาย
พี่จุก
พี่ชน
ตลอดเนี่ย
ไอ้เหี้ยเจ๊ขับเนี่ยโอ้ยแก
ขับกบสี่สัตว์
เฮ้ยมึงอย่านั่งด้วยกันนะมึงอย่านั่งด้วยกันนะอย่านั่งด้วยกันนะเว้ย
สองคนนะนั่งกันสองคน
ไอ้เจสไอ้เหี้ยอยู่คนเดียวไปก่อนไอ้เหี้ยอันนี้เขาเมมกัน
เจ๊อะไรจุกกลับบ้าน
โอ้พี่เจษมั่วแต่ว่าคนอื่นพี่เจษ
ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาก็เน้นใช้รถตัวเองขับกันเว้ยมึงอย่ากูรู้ว่ามึงเหงาเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนให้มันแบบ
เจจะหลอก
ดีๆก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยด่าด่าคนอื่นไงพี่เจษอ่ะ
ครับครับผม
เจสพี่เจสพรุ่งนี้เอาใหม่พี่พรุ่งนี้เอาใหม่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่
พี่ไม่เป็นไร
เอาใหม่
เว้ยพี่เจษไม่เป็นไรเว้ยพรุ่งนี้นั่งใหม่เว้ย
ไอ้เจ๊เสียงเบานะเสียงค่อยนะวันนี้กูไม่ได้ยินเลยนะเจ๊เสียงมึงอ่ะ
พี่ค่อยนั่งใหม่เว้ยพี่เจษไม่เป็นไรพี่
แรงเจสเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้นั่ง
เจ๊ไม่บัฟเลยนะเจ๊ไม่บัฟเลยนะวันนี้มีเสียงแค่เสียงไอ้เสียงไอ้เวท ลานจัดไอ้เวทลาน ลานจัดด้วย
พี่พี่เจพี่จำชื่อไว้พอโชกะสองคนพอที่มันเอาพี่
ค่อยนั่งสี่ใหม่ค่อยนั่งสี่ใหม่พี่เอาใหม่พรุ่งนี้
กล้าแรงเกิน
ตอนไฟไงเราก็ต้องไปด้วยกันเวลาไฟอ่ะตอนอุ้มเขาแยก
นี่ไอ้เช็คอย่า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 ไม่ไม่หาต่อมึงหาต่อเรื่อยๆนะเช็ค
หาอยู่วนวนอยู่
เออถ้าเพื่อนเพื่อนคุยเออสวยสวยหาไปเรื่อยๆเลยเพื่อน
อะไรนะตำรวจอ๋อตำรวจอินเวดมันเป็นอาสาโอ้โหไอ้เหี้ยเอางี้ดีกว่าทุกคน <coughs> คุณดูตำรวจทำกับพวกผมอะ อ่ะถ้าทุกคนดู stream ผมอะ อ่ะคุณดูที่ตำรวจทำกับพวกผมอะ ผมไม่อยากจะพูดหรอกนะ ดูเอา ดูเอาเอง ดูที่ผมอุ้ม ไอ้เหี้ยจะเป็นบ้านมันอยู่แล้วเนี่ย ถ้าผมไม่เอามันไว้คามือเนี่ยมันมาตลอดเลยเว้ย ตอนนี้ดึกแล้วนะไม่มีอะไร คนเหนื่อยเปิดซับหมดนะ เออ เออ คนเหนื่อย แต่สนุกมาก ยิงแม่งแม่งยิงแม่งแม่นมากไอ้เหี้ยยิงแม่นมากตำรวจแม่นมาก อยู่ทุกโค้งจอดรถอย่างนิ่ง ยิงอย่างคมไอ้เหี้ยแม่นแบบแม่นเหี้ยๆเลยอะ แม่นแบบแม่นสัตว์อะ เอาคุณคนยกตัวอย่างเลยเว้ยผมอุ้มกันสองเคสใช่ป่ะผมอุ้มสองเคสนะพวกไอบอลอุ้มอยู่สองเคส ผมเกมกันก่อนสองเคสอะอะแค่นี้ดีกว่า ผมโดนทั้งฮอผมโดนตำรวจอีกยี่สิบคันอะ อ่ะอุ้มกันสองเคสในประเทศอุ้มสองเคสตอนแรกลองนับดูได้เลย ไอ้เหี้ยผมเกมมันก่อนอะ แค่ผมยังบ่นเลยว่าจะไปเจอแต่พวกกูเดี๋ยวไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่เอาเบาๆเราเราเราไม่ด่าคนอื่นเราดูแค่ในนี้พอไม่เอาไม่เอา ผมคิดอย่างนี้ดีกว่าเอาคนอื่นมาช่วยทุกคนทุกคนคิดอย่างนี้ดีกว่าเว้ย ทุกคนคิดอย่างนี้คนเอาคนอื่นมาช่วยนะผมจะพูดให้เขามาสนุกนะเว้ยเขามาสนุกกับกับพวกเรานะจริงๆเขามาสนุกกับพวกเรานะเว้ย เขาอาจมาเขาคิดมามันอ่ะ ใช่อย่าแบบเอาคนอื่นมาช่วยคนนู้นคนนี้เลยสุดท้ายแล้ว คือมันก็มีข้อเสียเปรียบและข้อได้เปรียบไว้เอาคนอื่นมาช่วยไม่ใช่ว่า มันมันดีไปซะหมดหรอกนะเอาจริงๆในความในความคิดผมมันไม่ได้เข้าขากันเลยว่าเอาคนอื่นมาช่วยมันไม่ได้อยู่ดัมเบิลเฮดมาก่อนอ่ะอย่างสมมติผมเป็นไอช็อปอย่างเงี้ยอ่ะสมมติผมเป็นไอช็อปผมเข้าไปเล่นดัมเบิลเฮดผมก็ต้องอาจอาจจะยืนอยู่ห่างๆเว้ย ไม่เข้าเข้าไม่เข้าไปประชุมกับเขาอะไรเพราะว่าแบบเราไม่ได้สนิทกับดัมเบิลเฮดอะไรประมาณนี้อันนี้คือข้อเสียนะเว้ยอย่างผมไปอ่ะ เราก็ไม่ได้สนิทผมเคยไปอยู่ดัมเบิลเฮดอยู่เราก็ไม่ได้สนิทเราก็กำลังรู้สึกแบบ เฮ้ยกูจะเข้าไปฟังกูจะช่วยความคิดเห็นดีไหมอะไรประมาณเนี้ยใช่มันเป็นสิทธิ์ของเขาอย่าไปว่าเขามันเป็นสิทธิ์ของเขาครับเขาจะเอาใครมาเขา ไอ้เหี้ยเขา คือการที่จะชวนใครสักคนนึงเนี่ย มันก็ต้อง <coughs> ว่าคนนั้นจะมาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้มันไม่ได้ชวนกันง่ายๆผมมองว่าสนุกดีเอาคนอื่นมาก็สนุก สนุกดีครับ สนุกดี รวมคนหมั่นไส้เหรอ อืม ผมว่าไม่ใช่นะ ถามว่าหมั่นไส้ก็ก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเขาเกลียดกันเกลียดเราจริงๆเขาจะมาเล่นกับเราเหรอเอาคิดอย่างนี้ดีกว่า ถูกต้องไหมล่ะ ถ้าผมเกลียดใครสักแก๊งหนึ่งหนึ่งอะผมไม่เล่นด้วยนะ ใช่ไหมล่ะ
มากเลยนะเว้ยกูบอกเลยเฮีย
จริงครับ
มีอยู่ปะ
ได้เจไม่ต้อง
ตีจิบไอ้สัตว์เล่นอย่างเวอร์
ตู้หมดแล้วที่ตู้
สนุกดีอย่าไปว่าเขาอย่าไปอะไรเขาครับ เราอยู่กับส่วนของเรา สวยสวยสวย
สวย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 น้องสวยมาก
พี่จุงเคสผมเคสผม
เคสกูเคสกู
เคสผมลุงโลกสวยเออให้กูมอง ผมมองอ่ะผมมองโลกสวยแต่สุดท้ายแล้วผมมองโลกสวย ผมก็ดีไง ดีต่อใจผมไงไม่ต้องแบบเฮ้ยไอ้เฮียนี้มันเกลียดกูป่ะกูก็เลยเกลียดแม่งเลยละกันด่าแม่งเลยละกันไอ้เฮียเหนื่อยเปล่าๆเว้ยเหนื่อยเปล่าๆเชื่อผมดิทุกวันถ้าถ้าผมทำชีวิตแบบนั้นนะกูนอนไม่หลับแล้วไอ้สัตว์กูนอนไม่หลับแล้วป่านนี้ละเมอถึงชื่อทุกคนเลย
กูได้นี่แล้วกูได้วิธีหาได้มันเฮดแล้วกูได้ละแต่มันดิมึงแมะแมะแต่มันอะมึงมาแอดดิ
นั่นมันแมวเนาะ
มาแอดดิไอจุกมาแอดดิจุกมาแอดเรียกมันดิ
ที่ไหนวะอยู่ที่ไหน
มาแอดหามันอะแต่โรงพยาบาล
ไม่กู
เจออยู่
อุ้มไอ้หลังตัวเอียงอยู่ไอ้หลังมันโยนให้เราอุ้มเนี่ย
มาแอดเร็ว
เบลล่างไม่มีมาเลยนะแต่เบลล่างไม่มีมาเลย
โรงพยาบาลโรงพยาบาลมีใครดักอยู่ปะกูกำลังไป
กลางมาโรงพยาบาลพี่
เคสอุ้มปะตอนนี้
เฝ้าไว้ดิกูกำลังไป
ชุบมัน มันมันอาจจะชุบหน้านี่เลยก็ได้หน้าคุกเลยก็ได้นะ
ของเราที่อุ้มอยู่น่าจะยังมีอยู่สองสามเคสไหม
เป็นหอศพ
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอุ้มอยู่ไหมตอนนี้
มีครับมีครับลุง
เจอ
ใครใครอุ้มอยู่พูดหน่อยดิใครอุ้มศพมันอยู่อ่ะ
ไปแล้วพี่เออไปแล้ว
เป็นไง
ไอ้นี่ไปแล้วพี่ปื๊ดต้องกลับโรงพยาบาลนี่พี่ปื๊ดเขาหมดเวลาคุกแล้วศพมันวาร์ปกลับไปด้วย
แก๊ปไปไหนวะแก๊ปปะ
ใช่มันดักจุดไม่ได้ ดักจุดไม่ได้ครับ
โยโยโย
แต่ว่ามันอยู่ไหนวะ
เออน้ำโคตรโคตรเหี้ยเลย
มันไปไหนแล้วอะ
ที่รัก
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะไอตัวที่มาโรงพยาบาลอะไอ้กะ
เอาน้ำ เอ้ยเอาน้ำ
รู้ไหมเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้พี่ปื๊ดเขาบอกว่ากลับมาโรงพยาบาล
นานยัง
บอกเมื่อกี้มาดัก
ซุ่มดูเลเวลทะเลทรายให้อยู่นะ
แอบดูเลย
อยู่เลเวลล่างนะอยู่เลเวลล่างนะ
อยู่กันนะอยู่กันนะแต่เองรถเองมันมองเห็นไหม
สองนาทีครับ
ใครมองเห็นนะ
ศพที่สามอันนี้ศพที่สาม
อ้าวดี
ไอ้เหี้ยไทยทำทรงผมเหี้ยอะไรไปเปลี่ยนทรงผมเดิมดิสัตว์
โอป้า เพื่อนเส้นทางลากไซของมึงจบแล้วอ่ะไทย ทางลากไซมึงจบแล้วเพื่อนไปไว้บล็อกกี้เพื่อนไหน ให้พี่เอง
ถ้าเราไม่เข้ามาในตอนบ่ายเราน่าจะไม่เสียสกอร์ครับ คิดว่า อาจจะมีสะดุดกันหน่อยวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง พวกนี้เราต้องโดนด่าอีกรอบนึงไหมต้องรอดูครับ คือแก๊งผมอาจจะเป็นประเภทที่บึนเว้ย สมมุติวันเนี้ย เราตีไปเราได้สามสิบศูนย์พวกเกียนี่จะเริ่มประมาทละเริ่มแบบเฮ้ยชิลละไอ้เหี้ยพวกนี้แบบชิลได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไปยี่สิบหรือว่าจะสิบเดี๋ยวรอดูครับ แล้วต้องโดนด่าอีกรอบนึงเว้ยถึงจะกลับมาต้องลองดูต้องลองดู ว่าจะว่าจะเป็นแบบนั้นไหม แก๊งผมอะ